เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราเรียนทฤษฎีกราฟไปทำไม มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าสงสัยแล้วก็ไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง MID Speech นะครับ ผมนายภัคศรัณย์ จันทรานะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องทฤษฎีกราฟนะครับ ว่าเราสามารถเอามันไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในชีวิตจริงครับ นี่ครับ มีเด็กคนหนึ่งครับ เขาอยู่ในสวนสัตว์ครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่กรงจิงโจ้ครับ แต่ว่าเขาอยากไปอควาเรียมครับ โดยที่เขามีแผนที่หน้าตาประมาณนี้นะครับ เขาเนี่ยครับอยากจะเดินไปอควาเรียมโดยใช้ระยะทางน้อยที่สุดนะครับ เขาจะต้องใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือเขาจะสร้างตารางขึ้นมาก่อนครับ โดยที่ให้จุดเริ่มต้นนะครับ เก็บค่า0ไว้นะครับ แล้วก็ให้จุดอื่นเก็บค่าอนันต์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาพิจารณาว่าจากจุดเนี่ยสามารถไปจุดไหนได้บ้างต่อนะครับ ก็คือ 3 จุดนี้ครับ พอเราเดินเสร็จนะครับ เราก็จะนับค่าของระยะทางที่เราเดินไปนะครับ อย่างเช่นจากกรงจิงโจ้ไปกรงจระเข้นะครับ ก็จะใช้ระยะทาง 2 หน่วย แล้วก็จะเก็บค่า 2 ลงไปนะครับ อย่างอันนี้ก็เก็บค่า 4 อันนี้ก็เก็บค่า 3 ลงไปนะครับ แล้วก็อันที่ยังเดินไปไม่ถึงก็จะเก็บค่าเป็นอนันต์ไว้ก่อนครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณาจุดที่เราเดินไปแล้วน้อยที่สุดก่อนนะครับ ก็คือกรงจระเข้ครับ โดยมันสามารถเดินไปได้ 2 ทางนะครับ พอเราเดินแล้วเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับจะใช้ระยะทาง 5 หน่วยครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้ระยะทาง 11 หน่วยครับ ไอ้ตรงกรงลิงนะครับ เราสามารถเอาเข้าไปจดได้เลยครับ แต่ว่าตรงเนี้ยครับ มันมีค่าเก่าซึ่งเป็น 4 กับค่าใหม่ที่เป็น 5 ใช่ไหมครับ เราเนี่ยครับจะพิจารณานะครับ แล้วก็เอาค่าที่น้อยกว่าเก็บไว้นะครับ แล้วไม่เอาค่าที่มากกว่านะครับ ก็จะได้ค่า 4 ไว้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาอันที่น้อยกว่าอันต่อไป ใช่ครับ อันที่น้อยกว่าอันต่อไปนะครับ ก็คือกรงฮิปโปนะครับ สามารถเดินไปได้ 2 จุดนะครับ พอเดินไปกรงแรดนะครับ จะได้ 11 หน่วยครับ แล้วก็เก็บ 11 ไปเลยครับ อันนี้ก็เก็บ 10 ไปเลยครับ แล้วก็จะมาพิจารณาอันนี้ต่อนะครับ ไปได้ 2 จุดครับ พอที่เดินเสร็จนะครับ ไปกรงสิงโตจะใช้ระยะทาง 6 หน่วย แล้วก็ไปกรงลิงจะใช้ระยะทาง 10 หน่วยใช่ไหมครับ เราจะเปรียบเทียบเอาอันที่น้อยกว่านะครับ ก็คืออย่างกรงลิงก็จะตัดค่า 11 ออก ส่วนกรงสิงโตก็จะตัดค่า 10 ออกครับ เราก็จะจดไว้เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะมาพิจารณาต่อนะครับ ที่กรงสิงโตนะครับ มันจะเดินไปได้3ทางนะครับ พอเดินเสร็จนะครับ กรงแรดนะครับ มันเดินแล้วได้ระยะทางเท่ากันครับ ก็คือใส่ 11 เหมือนเดิมครับ กรงแพนด้านะครับ ได้ระยะทาง 13 ครับ ก็จะจด 13 ครับ แล้วก็อันนี้ก็จดค่า 10 ลงไปเลยครับ แล้วเราก็จะพิจารณาตรงนี้ต่อนะครับ จากกรงลิงไปกรงโคอาล่านะครับ จะใช้ระยะทาง 15 ครับ ซึ่งมากกว่า 10 ครับ เราก็จะตัด 15 ออกนะครับ แล้วก็กรงแรดไปกรงแพนด้านะครับ จะใช้ระยะทาง 16 ครับ ซึ่งมากกว่า 13 ที่มีอยู่แล้วครับ ก็จะตัด 16 ออกนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะพิจารณาจากกรงโคอาล่าไปอควาเรียมครับ จะใช้ระยะทาง 18 ครับ เราจะจด 18 ลงไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะไปพิจารณาอีกอันหนึ่งครับ ก็คือจากกรงแพนด้ามาอควาเรียมครับ จะใช้ระยะทาง 14 ครับ ซึ่ง 14 นะครับ น้อยกว่า เราจะตัดอันที่เป็น 18 อันเก่าออกนะครับ ทีเนี้ย ระยะทางรวม ที่ใช้น้อยที่สุดจากการเดินจากกรงจิงโจ้ไปอควาเรียมก็จะเป็น 14 ครับ อันนี้คือระยะทาง ของแต่ละจุดที่น้อยที่สุดที่ผมจดไว้นะครับ น้องเขาเนี่ยครับจะต้องเดินผ่านกรงเสือดาวครับ แล้วไปกรงสิงโต แล้วไปกรงแพนด้า เพื่อจะไปอควาเรียมโดยที่ใช้ระยะทาง สั้นที่สุดนะครับ ก็คือ 14 กิโลเมตรครับ นี่ครับก็จะไปถึงครับ จริงๆแล้วนะครับ เรายังสามารถเอาทฤษฎีกราฟไปใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เช่น การจัดตารางสอบ หรือว่าการรับสมัครงาน หรือว่าแบบการแบ่งของเหลวจากถ้วยตวงอะไรเงี้ยครับ ได้ครับ แต่ว่าวันนี้เวลาผม หมดแล้วครับ